สวัสดีค่ะเด็กๆก,กลับมาพบกับคุณครูอีกครั้งแล้วนะคะสัปดาห์นี้เราเรียนในหน่วยอาชีพในฝันวันนี้คุณครูมีเพลงสนุกๆให้เด็กๆเ,เต้นไปพร้อมๆกับคุณครูค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเพลง Jobs ในเนื้อเพลงเนี่ยพูดถึงอาชีพอะไรบ้างคะอ่าคุณหมอคุณครูนักฟุตบอลและนักดับเพลิงยังมีอาชีพอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย